แบงค์เล็งให้หน่อยเล็งให้หน่อย เย็ดแม่แม่งรถโคตรแรงเลยสัตว์
หมอตาย ลีตันตาย
สวย
ออกตาย
หลังเข้า
โอ้ย
เหลือวิจิว
หลังเข้าใช่ปะ
หลังเข้า
อืม
ตรงไหน
นั่นแหละประตู
ข้างหลังตัวหลังตัวหลัง
หน้าเบียร์เป็นวิจิว เราเป็น CASTLE
ตรงไหนนะ
อุ้ย
หน้าเบียร์เป็นวิจิว
เอา
อ๋อล้มพอดี
เออ
Op 4 eliminated.
ไหนนะเบียร์หน้าเบียร์มันไม่ดีเนี่ย
ไหนหน้ากูวะไอ้เหี้ย
มันล้มไปแล้วเรายิงล้มเราไม่รู้ว่ามันล้มเว้ย เอ็ดเลย
อ๋อ
เฮ้ยป้าเขียวตาย
วิจิวอยู่ตรงกู
ท้ายตาย
สวย
ฟิวได้ตีฟิวเลย เดี๋ยวมีตัวขึ้นมาแน่ เราดันแล้วนะ โอ้ยวิจิ้วเหรอ
Op 4 last operator standing.
หมอ ตาย
เข้าไปในครัวเลยเข้าไปในครัวเลย
เปิดอยู่ที่ใครวะ
ระเบิดอยู่ที่ตี ดีๆนะเว้ย
โอ้ยเฮียวางดิวะ
แล้วว่าเหมือนมันต่อให้มากกว่าความรู้สึกเราอะ
Defuser is active, protected at all costs.
ยิงคือเจอหรือยิงล้อแล้ว
ตายแล้วว่ามันต่อให้แล้วว่ามันแปลกๆว่ะเหมือนมันต่อให้มากกว่ามันง่ายผิดปกติอะ
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
ดูแบบมันง่ายเกินไปอะเราว่า ไม่รู้นะ
ออก
โอ้ยเฮียเข้ามาแล้ว
เข้ามาไหน
ตาย
เข้ามาหมดแล้วเนี่ย
มันโดด มันมีคนเจาะ
เอ้า
มันมาทางบันไดไม่เหรอวะ
มันเจาะ
ทำไงให้บุญอ่ะ
ไอ้นี่เว้ย
มาทางมึงอะบุญ
มันเจาะไอ้นี่มันเจาะแฮทลงจากห้องโต๊ะกลม
Friendly, last operator standing.
โอ้
ยิงโล่มันได้นะกูโล่ไฟไปนะ
เจอ
Op 4, last operator standing.
ทางเนี้ยบนทางขวามึง
บันไดเหลือง
ขวาสุดขวาสุดขวาสุด
โอ้
เอา
All friendlies were eliminated.
ทาบ หัวพอดีเอาออกจากนั้น
Mission failure.
แอดมาวะ เล่นหน้าห้อง
เอ้ยอะไรอะเพื่อนมึงทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยว ขึ้นชั้นบนขึ้นชั้นบน
ฟิวหน้าห้องเลยเมื่อกี้
ตายHIBANAตายแล้ว เฮ้ยไอคิวไม่กล้ามารูนะ แอดตาย
ในห้องน้ำคนนึงนี่
ระเบิดตกอยู่กับเรา
ไอ้เหี้ยเพื่อนเล่นแต่โดนไอ้สัตว์
แถวนี้ตรงนี้ตรงนั้นบันได
ไอคิวตาย
One OpFor remaining.
ตาย หญิงตายนะ
โอ้ยแฟด
ยังมีตัวห้อยอยู่ป่ะ
ไม่มั่นใจ
CASTLE แตกไปอันหนึ่งแล้ว น่าจะห้องชมพูนะ
เหมือนมีอยู่ในห้องนี้
มี NOMAD มี NOMAD NOMAD ตาย
They've ceased attempting to secure the container.
เข้าละเข้าละเข้าละ ยาหน้า ตาย
Biohazard container securing pause. Take out the hostiles.
สวย
Op 4 eliminated. Mission successful.
โหเดินไม่สนโลกเลยครับลัดอย่างเดียว เมนทานใหม่แล้วข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างข้างล่างบุกเยอะข้างล่างบุกเยอะ
เฮ้ย ยิงกับดักจากไหนวะ
ตายหนึ่ง
โอ้ยแม่ยิงไม่โดน
เฮ้ยหญิง
โอ้ เข้ามาแล้ว
One Op 4 remaining.
โลป่ะ
Op 4 eliminated. Mission successful.
เนี่ยแอสซิสรัวๆเลยกู
กูสเปรย์ในควันมั่วๆเลย
แล้วเอ๊ะอยู่ไหนวะแล้วดูโอ้โหยืนวางงี้แห้งดิเพื่อนตายหมดแล้ว เขียวตาย
ตีเกือบแล้วมึงไอสัตว์
เกือบ
หมูเตะตาย
Lights on! Flash incoming!
CASTLE ตาย
Operator standing.
ตายหมด
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
เยโดนแฟด
ตาบอดตาบอดมาเลย
ตาบอดหมด มีโล่ HIBANA ตาย เหลือ BUCK BUCK กยาน่า
เป็นไง
ทาง
กูเฟี้ยวป่ะ
รอ
ทำไมอยู่ดีมันง่ายจังวะ
ยาน่านะ
คิดเหมือนกูไหม มาอยู่ดีมันง่าย
อยู่ว่ากากมาทั้งนั้นเลยเหี้ย
เหมือนกดปิดหรือเปล่า
อยู่ทางไหนทางนอกเหรอ
BUCK อยู่ CCTV ตาย
One Op 4 remaining.
อ๋อมันล้ม อ๋อไอ้ที่หนึ่งตายแล้วเหลือยาหน้าตัวท้าย นี่นะนี่นะห้องบนนะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วห้องบนนี้นะ
ฆ่ามันฆ่ามันลุมสกามมัน
เฮ้ยอยู่นี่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 
รู้แล้วรู้แล้ว
มืนแล้ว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 
ตาย
Op 4 eliminated.
บอแบง
Mission successful.
เอ๊ะมันง่ายผิดปกติปะวะ
อยู่ดีจากมนุษย์รู้มากก็เป็นมนุษย์ธรรมดา
อืม
ไอ้บุญโปไอ้บุญโป
เหลือตัวเดียวยังกล้าเล่นโดนอีก
จริงๆมันไม่ต้องเล่นโฮโลแกรมแล้วจริงๆก็เล่นนะเยอะขนาดนั้น ดีที่มันตายตัวบั๊กอะแล้วยิงมันล้มมั้งจากห้อง CCTV อย่างไกลเลย
แบงค์ไม่เอาอะไรเลยนะเราอ่ะ
สารเมื่อกี้
ไอ้นี่ด้วยนะทะลุไว้อ่ะจากชั้น ใครอยู่นะต่าง
<laughs> แค่โดนมีดตบตายแล้ว
ใครอยู่หน้าต่าง
มาส่งโดนมา
ALIBI ตาย อีล่าตาย
โว้ย
โต๊ะล้มป่ะ
เออใช่ เจ็บแล้ว
Op 4 last
สวย
พอ
stop standing.
สวย
ตาย
ตัวเดียว
แบงค์
Your location has been compromised.
เดี๋ยวเราเข้าไปใช้ก่อนนะอย่าพึ่งนะ
เจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
ไม่ต้องนะโอเคส
Op 4 eliminated.
วยสวย
Someone exposed you.
สัตว์ต่อให้จะใช้โพกยิงไม่โดนนี่ <laughs> โดนดัน
บุญยิงไม่โดน
ไม่ได้ มีตายเขียวตาย
อุ้ยไม่ตายวะน่ะ โอ้โหวิจิวเหลือแค่หนึ่งเพื่อน
Must recover the defuser.
เฮ้ยเอา
ไอ้สัตว์
มุมไหนอะ เอ้า ไอสัตว์มองไม่เห็นอีก
ตาย
ชินมิจิวตรงทางมึงเมื่อกี้แหละ
โอ้โหแม่งยืนตรงนี้เลยมองไม่เห็น
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เหลือแค่หนึ่งนะ
แม่งวิ่งไปแล้ว
The defuser has been recovered.
มีตัวหนึ่งนะ บุญ
Op 4 last
ลอง
สวยวิจิวตาย
operator standing.
หัวแตกไปดีสัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งโดนหนาวแล้ววิ่งช้า
สี
อยู่อีกฝั่งหนึ่งวะ อะไรนะเออ
ไอ้บุญวางแล้วไอ้ชินเจอ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเมาส์เป็น
One friendly operator remaining.
เหี้ยอะไรเนี่ยเลื่อนไม่ ห่วยเออ มึงเห็นป่ะกูเลื่อนไม่สุดไปเกี้ย
ได้มุมทันไหมเออ
มันไม่มีมุมอ่ะแม่งก็ต้องเดินไปบวกเลย
มันเจ็บแล้วบุญเลือดพอๆมึงอะ
Defuser is active, protected at all costs.
เอาละ รอเลยรอเลย โอ้ หนึ่ง นัดไอ้เหี้ย
Op 4 eliminated.
โชว์เทพไง
นัดเดียว
เอาเบรกเรียก
เชื่อกูยังว่ามันเจ็บแล้ว
เชื่อ
เออแปะ แปะ เออยิงขาด้วยนะ
ทางห้องนี้
มีลีซันปาน้ำ
ไม่มีห้องนี้
แคท
เหี้ยเมาส์กูเป็นเหี้ยแล้วนะ
มีคนอยู่ชั้นสองตัวหนึ่ง อีล่าตาย
แคสอยู่ในห้อง
ตรงนี้ตัวนึง ในครัวนะ
กูละ
โอเคเดี๋ยวบุญอยู่ มีกล้องนะ อยู่หลังตู้เย็นตัวหนึ่ง
เอา โอ้ timing เฮียสัตว์
อาราบีตาย
มิ่งเฮียสัตว์
ไหนวะ
เฮ้ยโอ้โหสัตว์ หมอ อยู่ในห้องแล้ว
แคท ทางนี้
เดี๋ยวดิ
พิซซ่าอยู่ในห้องบุญอยู่ตรงประตูตู้เย็นอ่ะ ขวามือมึงอ่ะ น่ะเจอ
Op 4 last operator standing.
ดิ
The defuser is no longer in possession.
โอ้โห โดนแปด
โอ้ยเหี้ย
ตาย
บุญเกือบ
บุญ
Op 4
มันติดไม้
ล้านบุญล้านบุญล้าน
friendly mission successful.
มันติดไม้แล้วก็เอ๊ะมันก็เอ๊ะทำไมมันเดินไม่ข้ามสักทีวะ
โดนแฟดไอ้
มึงมือบุญยิงนะแล้วหยุดยิงเว้ย
รอไงมันโล่มันหันอยู่
ไม่ไงแม่งก็ตายไปแก กูเห็นไอ้ตีหายต่อหน้ากูเลยไอ้เหี้ย วิ่งเข้าไปหา
เออ โดนกับดักอีล่ามองไม่เห็นเนี่ยเห็นลัง
ไอสัตว์24 เปอร์แล้ว
มีปะเหมือนจะมีนะซ้าย
เจ็บเจ็บเจ็บ รู้แค่เนี้ย
ข้างบน
มีตัวหนึ่งใช่ วัตตี้ตาย
ข้างบนคอนะชิน
หมออยู่ในห้อง
เอ๊ะ กูจอนะ
เจาะ
ดูซ้ายนะ
เฮ้ยใคร
ตายเคลียร์ smoke ได้แล้วเคลียร์ smoke ได้แล้ว
โอ้โห timing เหี้ยมาก
ระวังไอ้ในโตเซล
ตีขวามี smoke ไอ้ขวามิวมั้งยิงมาใช่ปะ
โอ้
ตีเจาะแล้วใช่ป่ะ
จอแล้วจะมันวาง8 4 4บนหัว
Op 4 last stop standing.
อุ้ย แบนดิตอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนใช่ป่ะงั้นเข้าไปเข้าซ้ายไปเลยถ้างั้นอ่ะ
กูเสียวในโตเซลอ่ะ
มันกดไม่ได้อยู่แล้วมันตายแล้วนี่
มันตายไปแล้ว
You've dropped the defuser.
อ้าว
ซ้ายซ้าย
Friendly last operator standing.
เข้ามาแล้วโลแล้ว BANDIT โลแล้วบุญ
อุ้ยโอ้โหเกือบ
สวย
อุ้ย
Op 4 neutralized.
โอ้โหมันแบบ
Mission successful.
ไอ้ชินเข้าเร็วกว่านี้มันแล้วไป
มุมมันเป็น
มันได้ไปได้ไอทีแม่งมัวไประวังไอทีโฟ
ดักสบาย เออมัน
สวยชิน สวยชิน
ชินข้างหน้าประตูเนี่ย
ซ้าย
สวยเยี่ยม
สวยชิน
วาย
เฮ้ย
Op 4 eliminated.
เหี้ย
เฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
มันไม่ยิงจอดแรกวะ
เฮ้ย เฮ้ยชินเอาจัดอะ
ไอ้เหี้ยเบียร์อยู่ข้างนอกอยู่เลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์
ธรรมดาไอ้น้อง
<laughs> ไอเบียร์บอกไม่ต้องห่วงมืออะ
ไม่ได้ดึงมือ
มันดีตรงที่ชินแม่งเข้าไปตรงนั้นแล้วเราก็เรียกนะมัน มิล่ามันเป็นเลนแบบอีกฝั่งหนึ่งอะ เลยแบบวิชินเลยได้เปรียบเลย
ไอ้เหี้ยกำลังจะฟิว
ALIBI อยู่บันไดนะ
สโมกตาย ออกถอยออกไปข้างล่างละ
เหลือ
หมอตายอ๋อไม่ใช่ออกนี่หว่า
ไหน
ลิมโบแมทตัวหนึ่ง
แม่งของแฮกไอ้สัตว์
บันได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 
ออกตาย
One Op 4 remaining.
สวย
Op 4 eliminated.
ชินโดนจากไหนไม่รู้
AMARU AMARU ชั้น3ตาย ใช่ AMARU ปะเนี่ย ไม่ใช่
ไอ้ชิ้นในนี่แตกก็พัง
อะไร
โล่แตกก็พัง
ก็ไม่ต้องยิงดิ เอองานนิดเดียว
ผมเองไม่มีคนเฝ้าอีก
ZOFIA
เฮ้ยมีคนเหยียบ
น่าจะด็อกกี้บี้ป่ะ เอาออกเลย
โคตรเหี้ยไอ้สัตว์
ZOFIA ตาย
นี่ไงไอ้เหี้ยนี่ไง ตรงเนี้ยแหละมีคนเหยียบ แม่งออกไปเลยอีดอก เด็กดอก บนหัววะ
แอดตาย
Op 4 last stop standing.
อืม
เหมือนอยู่บนหัว
บนหัวเหรอ ถ้างั้นน่าจะเป็นซิก้าถ้างั้นนะ
เอาไอ้ตีแล้วมึงออกจากห้องแล้วใครเฝ้าห้อง
ใครปาไนโดเซลวะ
ตายหมด
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
ใครวะ ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครเมื่อกี้ NOMAD มั้ง
โอ้แล้วไอ้ตัวที่เหยียบกูแม่งฟะแม่งถือบอมมาด้วยเว้ย เหี้ยปะ
วออยู่นี่
เหี้ยสปอร์ตกูจากไหนอะ
โดนบอลตาย
มันมีกล้องว้าวเปล่า
บอลตายแล้วเคลียร์บอลได้แล้วบอลแบงบอล
หาอยู่ไม่เจอ แต่หน้ากลัวหน้ากลัวมีห้องน้ำอะมี
ไอ้สัตว์เอ้ย
กูเห็นแล้ว เฮ้ยไอเบียร์อีกแล้วไอจัด
Reloading.
ไอเหี้ยเบียร์เป็นเหี้ยแหละ
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมกดไม่เคยติดเลยไอ้เหี้ย
โอเค
ไอเหี้ยเบียร์อีกแล้วไอ้สัตว์
รู้ละ รู้แล้วทำไงดี
ทำไง
ไม่กินเพิ่งเข้าเดี๋ยวเราเข้าไปก่อนเองเดี๋ยวเข้าไปเปิดเอง
กูจะเข้าแล้วกูโมโหแล้ว
แคท
แพ้เหรอโอ้โห
โอ้เย็ดแม่ยิงไม่ตาย
วัวอยู่ห้องนี้
ที่หนึ่งฝั่งมันโลมากๆ
วัวตาย
CASTLE อะโลมาก
สวย
แคทตายแคทตายแคทตาย
สวย
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดเอง
โอ้ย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 แฟดแฟดแฟด
สวย
ตาย
สวย
ไอ้เหี้ย
Op 4 eliminated.
โดนแฟดไอ้เหี้ยหมุนได้ไงวะเนี่ย
มันนอนทำเชี่ยอะไรวะบุญ
มันโดนแฟด
โดนแฟดเปล่า
ดูดิโดนเต็มๆเลย
อ๋อ
เนี่ยโดนแฟด
งงตกใจ
อ๋อเอาอีกแล้ว
Op 4 last operator standing. Hostage secured. Secure the hostage.
โดนแฟด
เย็ดโด
เอาดิไอ้สัตว์
Mission successful.
ดูดิ แล้วก็เอ๊ะอยู่ไหนวะแล้วก็อะไรขยับวะ
อะไรอ่ะเอ้าแล้วพวกมึงเดินผ่านกันได้ไงอ่ะ
แม่งดักทั่วเลยสัตว์
ไม่รู้
ไอ้บุญเดินผ่านได้ไงไอ้เหี้ยที่เหลือแต่ที่รู้กูไอ้โรบิดอะแสบตา
ฝั่งมึงแบกฝั่งกูก็มีคนแบกไอ้สัตว์
รู้แรก ลูกกูแบบ what the fuck มากไอ้เหี้ย พุ่งเฉียดหน้าเฉียดตาเฉียดโอ้โห
เสียกันหมดโดนกันหมดเลยแล้วโรบิทก็รีบเข้าเหมือนกันนั่นน่ะ เราพักดีกว่า
มันมาสี่
มันก็แฟดเหมือนกับมึงไอ้เหี้ยมันรีบเข้าเหมือนกับมึงอะแหละ
พัก เอาแบนรัวๆเลยเรา มีสโมกว่ะ กระจกมิล่าแตกนะ ตรงบอม
อีล่าอยู่แถวไอ้นี่
มิล่าตาย
อ๋อโดนแฟด
โทษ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  ไว้
อีล่าตายอีล่าตายอีล่าตาย
คอ
ตายข้างล่าง
อืม
อยู่ไหน
ในห้องแหละ
อยู่ไหนเกอยู่ไหน
ในห้อง ในบอมอะ
สโมกตาย
บ้า
เอา
ฟิว
Op 4 last operator standing.
ตัวท้าย ตาย
สวยบุญ
Op 4.
ยิงไปแล้วคนโดนปิวอะไหมครับ
ปิวเมื่อกี้ปิวมันเลยโดนโล่ไฟ GOYO เว้ยลุกเล็บเผาตายทั้งเป็นเลย
ตายทั้งเป็นเลยเหรอ
อืม
ไฟไหม้อะ
ไฟไหม้ไง หลวงปู่เข็มไง
ไอ้ตีมันกล้ายิงเยอะเลยจากดูยืมดูมันกล้าดิ <laughs> มันกลัวเด้ง
เฮีย
ไอ้เหี้ยดูดิดูจะพอจะง่ายไม่ก็ง่ายชิบหาย
แบบฟังแล้วนี่คือตายแบบกินไข่กินโดนัทรัวๆเลย
ต้องตีนเลย
เขาตายแล้ว เขียวไปไหนวะ
วงไปจอทาง ชั้นสอง
เดี๋ยวชั้นสองเปล่า
วิจิวตายวิจิวตายแล้ววิจิวตายแล้ว
อะไรของมึงเนี่ยมึงจะมาทางไหนของมึงเนี่ย
เฮ้อเฮ้อ
ไอ้เหี้ย
Op 4 last stop standing.
เขียว ตาย
มาติดในห้อง
เจาะได้เจาะได้เจาะได้เจาะเลย
Time to make a new door.
อัด
Friendly.
ตาย โอ้โทษทีตีมันยิงไม่โดนมันนอนหมอบยิง
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
ไม่กูต่อให้กูใช้วงยิง
โอ้โหจะเอาแบบไอ้หมอนั่นเหรอ
ถือพกแล้วยิงสู้ไม่ได้
เจ็ดเค โอ้ยเหี้ยเอ้ย
บักตายบักตาย
One friendly remaining.
ช่วยสุดแล้ว
Last stop standing.
เหลืออะไร ZOFIA ข้างบน
นี่มึงดูบุญเล่นสัตว์ กูบอกเลยสมจริงสัตว์
โอ้เป็นรูเจาะด้วยนะ
15 seconds left. 10 seconds to go. 5 seconds left.
ตาย
โอ้ยบุญ เกือบไปสัตว์
Op 4 eliminated.
ดีมันไม่ได้เดินมายิงมันเดินมาแพนเฉยเลย
จริงๆมองมันแพนพอดีเหรอ
เออมันแพนอยู่นะ
ไม่ไม่ไม่
มันจะกล่อง
มันเดินมาแล้วมันไม่ได้จะแพนหรอกมันก็น่าจะหายบุญแหละ
เออ เกือบไปละ
อุ้ยแอดมึงบ้าเปล่า
สวย มีแจ็คเกิลนะ JACKAL แจ็ค BUCK ตาย BUCK ตาย สวย
One Op 4 remaining.
สวยเยี่ยมสุดยอดชิน
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
โอ้นี่เบียร์ MVP
เลือดเหลือหนึ่งไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละ
เชี่ยโดนฟิวไอ้สัตว์เกือบ โนวอลอีกแล้วอ่ะ วันนี้สามรอบนะ อ้าวทำไมหมุนติ้วติ้ววะ ชิบหายละ
อ้าวเอาแล้ว
<laughs> กู
เฮ้อ